มาแล้วครับ ปลาอะไรเอ่ย น่าจะเป็นปลา ครับปลา มาแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นโทฟี่ของเราหรือเปล่าวันนี้ ผมถือมา
ตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ปลากระเบน
เอ้ยปลากระเบน
มาแล้วครับ
เขาจะเป็น
มาแล้วครับผม นี่นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านตกปลา Channel อีกแล้วนะครับวันนี้เรามาตกปลากันอีกแล้วนะครับเป็นหมายเดิมหมายอ่าวกุ้งนะครับผมหมายประจำนี่นะครับ น้ำแห้งนะครับตอนนี้น้ำกำลังขึ้น เดี๋ยวมารอลุ้นกันดูนะครับมีเวลาสัก 2-3 ชั่วโมง ช่วงนี้ภาคใต้มรสุมเข้านะครับมีพายุ ก็เลยไม่รู้จะไปไหนนะครับมาแก้เซียนอ่าวกุ้งก่อนแล้วกันวันนี้โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ มาแล้วครับผม ดูปลาอะไรมาดูกัน นี่ครับผม เห็ดโคนเล็กครับ เก็บก่อนนะครับตัวนี้ตัวแรก มีตอดครับมีตอด ลมแรงมากนะครับช่วงนี้ ยังแรงซะด้วยไม่โดนนะครับ รอบยังไม่ได้ล้างสักทีนะครับรอบตัวนี้ <laughs> ยังไม่ได้ล้างสักทีเลย
วันนี้ ถ้าเกิดเท้าม้าใหญ่มากนะหนูจะสามารถใส่ได้ทั้งสองเท้า เฮ้ย
โอเคครับลองไปดูกันต่อ น้ำกำลังเพิ่งขึ้นนะครับผมน้ำแห้ง
เขาบอกว่า เดี๋ยวเขาจะเอาใหม่เพราะ
แต่ว่าก็ยังมีปลานะครับผมยังมีปลา
วันนี้ ที่หมาม้าไป
มีตอดนะครับมีตอด
เมื่อกี้เห็นมันมีป้ายอยู่ เป็นคนแอบไปแล้วหรือว่าเขาเอาไปขาย
ไม่โดนนะครับน่าจะเป็นปลาตัวเล็กจัด โอเคไปครับ
เขา
น้ำแห้งๆแบบนี้น่าจะเป็นพวกปลาเห็ดโคนปลาอะไรพวกนี้นะครับตอนนี้ช่วงนี้ ไม่รู้จะมีผลงานให้ชมกันเยอะหรือเปล่านะครับน้ำแห้งๆแบบนี้ เดี๋ยวรอชมนะครับผมเราติดตามไปด้วยกัน มีตอดนะครับมีตอด
ดูอมหมอแม่
เงียบนะครับเงียบ ลองเปลี่ยนที่ดู นี่เอาเดินอ้อมมา นี่เดินอ้อมมาใต้ไป โดนแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไรปลาเห็ดโคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโดนแล้ว มาแล้วอีกหนึ่งแต้มของเรา จะเอาขึ้นยากหน่อยนะครับน้ำแห้งมันติดโคลนข้างหน้า กลัวจะหลุดข้างหน้ามากเลย เอาละครับ
น้องเป้าครับผม
ไม่ใช่ครับผม
ประมง
โอ้โหว่าแล้วดึงแรงๆเป็นลูกปลาตกหมากนะครับผม ตัวนี้ไม่เอานะครับปล่อยเดี๋ยวเราปล่อยกัน
แล้วออยต้องตีไปตรงไหน
ฝาไปนู่น นี่นะครับปล่อยนะครับลูกปลาตกหมากไป โอเค ฝนมาด้วยนะครับตอนนี้ ช่วงนี้ ภูเก็ตฝนตกทุกวันนะครับผมช่วงเย็นๆ แต่ว่าเสี้ยนนะครับทำไงได้ก็เลยต้องออกมาตกนะครับวันนี้ ไม่ได้ออกตกปลาหลายวันแล้วนะครับอากาศไม่ดีเลยช่วงนี้ฝนตกทุกวัน โอเคไปกันต่อ มีตอดนะครับตอดดีเลย แต่น่าจะเป็นปลาเล็กๆนะครับผม
โอ้แต่มันตอดแรงนะ
มันตอด โอ้ยขี้โคลนเพียบ น้ำลงน้ำแห้งนะครับติดขี้โคลนมาเต็มเลย แต่ก็ยังมีปลานะครับผมเอากุ้งมีตัวเสมอ <laughs> มานั่งตากแดดตกปลากันอีกแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับสำหรับ ใครที่ชอบตกปลาแล้วก็ใครที่ผ่านเข้ามาดูนะครับฝากกดติดตามให้ช่องบ้าตกปลา Channel ด้วย ดึงแรงด้วย วิ่งสายยนเลยเหรอโดนแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับแต่ว่าหลุดหรือเปล่า เอ้า อ๋อไม่หลุดครับยังอยู่ มาดูกันครับว่าปลาอะไร กินแรงด้วยตัวนี้ ปลาเกมหรือเปล่าครับผม โอเคมีไซส์ครับตัวนี้ นี่ครับ ปลาเห็ดโคนไซส์สวยๆครับผมหนึ่งแต้ม โอเคครับลุยครับผม น้ำกำลังขึ้นนะครับแต่วันนี้น้ำขึ้นเรื่อยๆ ดึงอีกแล้วครับดึงอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ มาอีกแล้วหลุดหรือเปล่า ไม่น่าจะหลุด มาแล้วครับ ปลาอะไร เอาหรือว่าหลุด อ๋อไม่หลุดนะครับ โอ้ย ตัวนี้ก็ปลาเห็ดโคนนะครับ นี่นะครับผม ปลาเห็ดโคนอีกหนึ่งแต้มครับ มีมาต่อแล้วครับมีมาต่อแล้ว เนี่ยดึงเลยครับดึงเลย ไม่โดนนะครับปลาอะไรเอ่ย กระตุกคันแรงมากนะครับ แต่ว่าวัดไม่โดน โดนครับผมโอ้ย ตัวนี้ดึงกันเลยทีเดียวครับ เฮ้ยหลุดหรือเปล่าเนี่ย ไม่หลุดนะ
เขาถอดไว้ตรงไหนวะ
ไม่ อยู่หรือเปล่าอยู่ครับผม ตัวนี้โอ้โหกระชากนึกว่าตัวใหญ่
เอาใส่รองเท้ามา
แต่ก็โอเคครับผมตัวนี้ นี่ครับผม
เอาไว้ลงมันก่อนก็ได้
ปลาเห็ดโคนครับ ใส่สวยเลยครับ โดนมาแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มของเรามาดูกันว่าเป็นปลาอะไร หลุดหรือเปล่า
หรือเปล่า
หลุดหรือเปล่าไม่หลุด
ไม่
เห็ดโคน
น่าจะเป็นเห็ดโคนอีกแล้วโอเค
ควร
เห็ดโคนอีกหนึ่งแต้มครับผม
พุงกลางเลย
โอเคครับ
ปลาเห็ดโคนค่ะ
มาครับ เห็ดโคนครับ อีกหนึ่งแต้ม อิ่มแล้วตัวนี้กินป่องเลยตัวนี้แหละที่กินอยู่ไง โอเคครับผมพักกินข้าวกันก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เวลา บ่าย 4แล้วนะครับผมบ่าย 4:30แล้ว หิวข้าวมาก เดี๋ยวพักกินข้าวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวลุยกันต่ออีกสักชั่วโมงนึง แล้วเดี๋ยวมาสรุปผลงานตอนเย็นนะครับเมื่อกี้ปลากินดุมากนะครับตากล้องไปซื้อข้าวอยู่ เสียดายมากเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราติดตามครับผมขอกินข้าวแป๊บนึงครับหนึ่งแต้ม ปลาอะไรดูกันปลาดีหรือเปล่า อย่าบอกเป็นปลากระเป้านะ
อืม
ใช่เหรอ
ใช่
โอเคสวย โอ้โห มาอีกแล้ว เอาละครับ ปลาอะไรเอ่ย น่าจะเป็นปลา ครับปลา มาแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นโทฟี่ของเราหรือเปล่าวันนี้ ปลาอะไรอย่าบอกว่าปลากระเป้านะครับ ปลาอะไรจริง
ตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ปลากระเบน
เอ้ยปลากระเบน
มาแล้วครับ
ปลากระเบน
มาแล้วครับผม นี่นะครับ บ้านผมเรียกปลาจ้องมองนะครับตัวนี้ โอเคครับสวยเลยครับผม
เฮ้ยปลากระเบน
โอเค
โอเคนะครับตัวนี้ผมไม่กินนะครับนี่ มีเงี้ยงข้างหลังตรงนี้นะครับต้องระวังเลยนะครับปลาชนิดนี้ปลา เป็นชนิดเดียวปลากระเบนนะครับอันนี้อันตรายมาก โอเคผมไม่กินนะครับอันนี้ผมไม่เอานะเดี๋ยวผมปล่อยนะครับผม โอเคปล่อยเข้าไป โอเคไปแล้ว โอเคครับสวยครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม นี่นะครับลูกสาวตกได้นะครับผมปลาเสือพ่นน้ำนะครับสวยสวยเลยสวยด้วยแต่ว่าไม่เอาไปกินนะครับเอาไว้ดูเฉยๆโอเคเดี๋ยวเราปล่อยกันเอาลูกปล่อยไหม โอเคป้าปล่อย เอ้ย โอเคครับผม
มาแล้วนะคะ
มาแล้วครับปลาไม่พึงประสงค์อีกแล้วครับผม
เฮ้ย ข้างไฟ
อ๋อข้างปานครับ
นึกว่าน้องเป้าอีก
ข้างปานเล็กนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวปล่อยเหมือนกัน ตัวนี้ปลาเล็กเราปล่อยหมด ปล่อยนะครับ ตัวนี้ ข้างปาน ให้มันไปโตนะครับ โอเค เป้าเราไหมนี่หรือว่า
ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวใส่
ถ่ายอยู่
มาแล้วครับโอ้โห โซฟี่ก่อนกลับบ้านของเราครับผม โอ้โหปลากระมงไซส์สวย โอ้โห มาอีกแล้ว ปลากระมงไซส์จานมาอีกแล้วครับ นี่ครับผม โอเค ก่อนกลับบ้านครับโซฟี่มาให้เราก่อนกลับบ้าน แต้ม โอเคครับทุกคนนี่ก็เย็นแล้วนะครับวันนี้เก็บของเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับมีโทฟี่มาให้ตัวหนึ่งก่อนกลับบ้านพอดี เป็นกระมงไซส์สวยนะครับโอเคมาดูผลงานวันนี้ครับผมเป็นปลาเห็ดโคนนะครับหรือว่าปลาทราย ประมาณ10กว่าหางนะครับ10กว่าตัว แล้วก็มี อันนี้เป็นหางเหลือง1ตัวครับผม แล้วก็มีนี่ กระมงตัวนี้ครับมาปิดท้ายให้ก่อนกลับบ้านนะครับเมื่อกี้1ตัวสวยๆ นี่นะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องบ้าตกปลา Channel ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยว่าทริปหน้าเราจะพาไปตกปลาที่ไหนกันอีก สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ